เอาละค่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณหญิงเมืองทิพย์นะคะ วันนี้หญิงเองจะพาทุกคนไปดูแมตช์นะครับเบคอนเจอกับ KOG นะคะ ในเกมที่สามมูวานของเราก็เป็น เอ็ม วี พี ไปนะคะ ว่าเอลสุของเขาอ่ะจะแม่นขนาดไหนอัตราที่จะโดนอ่ะจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ค่ะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ทะลุมิติแล้วเลยแล้วนี่ไงเซอร์ไพรส์ใส่เข้าไปโอ้โหเต่าเอ็กบอกตกกระจายครับผมน่าเป็น flick แรก flick ครับแหม
คือถ้าเป็นตัวบางๆเนี่ยเมื่อกี้อาจจะไป แต่ด้วยความนี้
แต่ดันเป็นตัวที่มันแบบพอมีเลือดที่จะเอาตัวรอดออกไปได้ในชุดเดียวนะครับตำแหน่งการครับเรื่องเลนปกติเนาะพลังแฝงก็ปกตินะครับ Explosive Shield ถึงสองเลยนะคือ เค โอ จี แบบกะจะไปขั้วนัวเล่นอยู่มีตัวละครหลายตัวที่เคลียร์ wave ได้ดีมากๆนะครับ แต่ระหว่างการเคลียร์นี่จะมาครับเปิดมังกรโดยทางฝั่งเมกะไทม์ครับแต่จักรพรรดิเสียเลือดเยอะครับมีเซนโอ้ย
โอ้ย
โดน snipe ไปจะตายเอาครับต้องเปิดตัวสตีลโฟกัสไว้ snipe ไปอีกหนึ่งเมตรครับมังกร reset กันไปแล้วเต่าเอ็กเข้าไปด้านในแล้วครับไปตบใส่ครับปุ๊บปุ๊บครับเอ้าแล้วยิงดักจากหมูหวานครับโอ้โห
โอ้โห
snipe
โอ้จะได้โฟกัสไปแล้วก็โดดโอ้แล้วดูยิง
โอ้ครับโอ้ยหมูหวานเลือดน้อยไม่เกรงกลัวเขาสิบราวไปอู
เฮ้ย
snipe ออกจักรพรรดิมาด้านซ้ายต่อครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย
เกมนี้ออกนำครับเงินนำพันหนึ่งสกอร์สามสองได้ tower ของเบคอนไทม์ได้ทำงานสักเท่าไหร่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือแบบเน้นเปิดก่อนครับ โอ้แล้วบีบกดดันครับโอ้ยนี่ครับมึงโอ้ยเผลอไม่ได้ ใช่ครับตรงกลางอุ้ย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 เต่าเอ็กเต่าเอ็กไม่ไหวแล้วจักรพรรดิโดนเก็บ คงรอเคลียร์ตัวของนี่ฮะดาร์คเซเยอร์
พอไปเดินเกมพลาดนี่เบคอนไทม์เอาหนักแน่ครับว่าตอนนี้ออนไลน์ในเรื่องของตัวแข่งแล้วครับ
ครับโอ้โหแล้วโหม่งใส่เลยครับจับใส่ตัวหนาเลยครับโอตามากี้โดนป้อมยิงเจ็บมากครับเต่าเอ็กต้องเข้าไป
เออจะสวย
reset fight ให้ครับแต่ว่าตรงนี้ครับปุ๊บปุ๊บก็โดนเก็บไปแล้วเรียบร้อยแล้วโหม่งก็ไปกาเซ่เข้ากลางวงจักรพรรดิเหลืออยู่หน่อยนึงโดนผลักออกมาจากอิกกี้แล้วปิดสกอร์ไปด้านหลังมี snipe มาครับจ่ายเดสซันเราเชือกเข้ามาต่อหามายองเนสครับแต่ว่าตรงนี้ยิงสูงเข้ามามีคนมาบังให้จริงแต่คนบังตัวแตกครับ
อ่ามันเป็นจังหวะแลกกันหมัดต่อหมัดจริงๆนะครับมีกฎ
อุ้ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เจ้าของ เอามาเล่นกันนะฮะกับครูดาวด้วยนะครับ
ครับ
แน่นแน่นแน่น เป๊ะ
โยนไปหนึ่งชุดแรกๆกันครับแบะ
โอ้
โอ้ยนะเคลียร์ wave กันก่อนครับ โอ้ยอีกแล้ว ติดตามตัวหรือเปล่านี่มาปวดใส่มายองเนสครับผมเต่าเอ็กยืนไหวหรือเปล่าแต่เด็กใช้แบ็คไปก่อนแล้วหนึ่งแล้ว snipe ปิดสกอร์ครับโอ้โหเสียไปสองตัวมายองเนสเสีย
โอ้
flicker ไปแล้วครับหลบไปได้มีชีวิตรอดอยู่จริงแต่มีเชือกมาแล้วจังหวะสวนจากปุ๊บปุ๊ครับโอ้โห
เฮ้ยเอาพี่ ไปนี่ตัดสินเลยนะ
แล้วปุ๊บปุ๊นี่ไม่เสีย flicker ด้วยนะครับความลดยวบของเลือดของฝั่งเมกะไทม์เหมือนกันนะ
อุ้ยหลบ
คือแบบโอมงโอเมนนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของทางด้านอิมเน็ตนี่ก็โอ้โหนี่ก็ยิงจังเลย
โอ้ โห แหมหลบนัดแรกโดนนัดสองนี่ยิงทะลุไปโดนอีกโอ้โหข้ามกำแพง
โอ้ย โดนแต่ละ <laughs> แม่แม่
โอ้โห
เฮ้ยปูปูโดนอีกแล้ววะเนี่ยทำไมเลือดยุบอีกอะ
โดนน่าจะโดน แล้วตัวของ เค โอ จี เองพร้อมสวบด้วยผมพูดเลยว่าพร้อมเข้าโถมใส่เหมือนกัน
จริง เป็นตัวแบบจังหวะสั้นยึกยักด้วยแล้วโอ้ยต้องเน้นในการนวดอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะ อยู่ที่ความแม่นยำของหมูหวานคิมเซนเซแล้วครับโอ้โห
เอา
เจ็บจัดเลยครับอูเด็กครับแบบนี้เอาเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหจังหวะมันเพี้ยนกั้นไปแล้วครับโอ้โหเราเสียตัวเด็กชาย
โอ ย สวนนะครับคิงเราเกมเมอร์คลับ
มีลุ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่าไปโอ้ถ้าเกิดว่าไปงัดโดนตัวสำคัญได้นะครับ
ยิงฝั่ง
เลยครับโอ้โห้
โอ ยแบบนี้โอกาสชนะสูงมากเลยครับ
ครับแล้วเน้นโซนอย่างเดียวแล้วรอ snipe แม่นๆครับเด็กชายแม็กรับ damage ไม่ไหวแน่นอนครับแล้วมายองเนสตายอีกหนึ่งครับโอ้โหบอกเลยโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
หมด
ไปครับ
ต
หมดีตี้อีสปอร์ตครับผมปิดสกอร์นี้ไปครับที่สามต่อศูนย์ครับเบคอนไทม์เอาชนะ เค โอ จี ไปได้ในซีรีส์นี้ครับ
เป็นเกมแรกของการเปิดสนามครับในเกมสุดท้ายได้สำเร็จครับ
บอกก่อนเลยนะคะว่าข้อมูลนี้นะคะมันไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหญิงจะนับตอนที่เห็นนะคะโอเคไหมบางอันมันอาจจะไม่เห็นก็คือไม่ได้นับนะคะซึ่งเกมนี้พี่หมูหวานของเรายิงไปทั้งหมด สี่สิบหก ครั้งนะคะไม่โดน สิบหก ครั้งโดน สามสิบ ครั้งนะคะก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ หกสิบห้าจุดสองหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอัตราการโดนในเกมนี้ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากเดี๋ยวหญิงนะคะจะเอามาลงแบบทุกช็อตให้ทุกคนดูเลยอย่าลืมกดติดตามไว้นะไปละบ๊ายบาย